ทศชาติชาดก เรื่อง เนมิราช ผู้ยิ่งด้วยอธิษฐานบารมี ตอนที่10จากตอนที่แล้ว มาตลีเทพสารถี ได้นำพระเจ้าเนมิราช ไปถึงอังคารกาสุนรก อุสุธานรกขุมที่สี่ ซึ่งนายนิรยาบาล กำลังใช้อาวุธไล่แทงสัตว์นรก ให้ตกไปในหลุมฐานเพลิง แล้วก็เอากระเช้าเหล็ก ตักถ่านเพลิงโปรยลงบนหัวของสัตว์นรกเหล่านั้น เพราะตอนเป็นมนุษย์ ได้เรี่ยไรทรัพย์ของคนอื่น โดยอ้างว่า จะนำไปทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร แต่กลับนำทรัพย์นั้นไปใช้ซะเอง ต่อจากนั้น ก็มาถึงอุสุธานรกขุมที่ห้า มีชื่อว่า โลหะกุมพีนรก ซึ่งเป็นนรกที่มีหม้อเหล็กใหญ่เท่าภูเขา ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำเหล็กร้อนแรง สัตว์นรกจะถูกนายนิรยาบาล จับโยนลงไปในหม้อโลหะอันร้อนแรง เพราะโทษที่ตอนเป็นมนุษย์ ชอบด่าสมณพราหมณ์ผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม จากนั้นก็มาถึงอุสุธานรกขุมที่หก มีชื่อว่า อโยธกะนรก ทรงเห็นนายนิรยาบาล เอาเชือกเหล็กร้อน ผูกคอสัตว์ แล้วดึงขึ้นตัดคอจนสัตว์นรกคอขาดแล้ว ไล่ต้อนให้วิ่งตกลงไปในน้ำโลหะที่ร้อนแรง เพราะโทษที่ตอนเป็นมนุษย์ ชอบผูกคอสัตว์ ฆ่าตัดหัวกินเองบ้างขายบ้าง ถัดมาก็ถึงอุสุธานรกขุมที่เจ็ด มีชื่อว่า ทุสะปลาสะนรก เป็นแม่น้ำสายหนึ่ง ที่เหล่าสัตว์นรก เกิดอาการกระหายน้ำ ต่างก็วิ่งย่ำแผ่นดินโลหะร้อน กระโจนลงไปในแม่น้ำนั้น เพื่อจะอาบและดื่ม แต่น้ำนั้น ก็พลันกลายเป็นแกลบลุกเป็นไฟ เพราะวิบากกรรมตอนเป็นมนุษย์ ได้เป็นพ่อค้าปนแกลบและข้าวลีบลงในข้าวเปลือก แล้วหลอกขายให้แก่ลูกค้า แล้วก็มาถึงอุสุทนรกขุมที่8มีชื่อว่า สติหตนรก ในนรกขุมนี้ ปรากฏเห็นนายนิรยาบาล ห้อมล้อมฝูงสัตว์นรก เมื่อล้อมเข้ามาใกล้ตัวสัตว์นรก ก็จะทิ่มแทงด้วยอาวุธหลายหลาก เพราะวิบากกรรมตอนเป็นมนุษย์ ชอบขโมยทรัพย์เช่นเงินทองแพะแกะ วัวควาย อันดับต่อมา มาตลีเทพสารถี ได้นำพระเจ้าเนมิราช มายังนรกอีกขุมหนึ่งชื่อว่า พิลสะนรก ซึ่งเป็นอุสุทนรกขุมที่9ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นนายนิรยาบาล กำลังผูกคอสัตว์นรก ด้วยเชือกเหล็กอันมีไฟลุกโพลงอยู่ ฉุดคร่าลากมาให้สัตว์นรกล้มลงบนแผ่นดินเหล็ก ที่ลุกโพลง แล้วนายนิรยาบาล ก็ทุบตีสัตว์นรกด้วยอาวุธต่างๆ เช่นค้อนและขวาน จากนั้นก็นำสัตว์นรก มาวางให้นอนลงบนแผ่นเหล็กร้อน แล้วเอามีดเชือดเนื้อสับเนื้อทำให้เป็นก้อนๆวางไว้บนแผ่นเหล็กนั้น ดูแล้วน่าสยดสยองยิ่งนัก พระเจ้าเนมิราชจึงตรัสถามว่า ท่านมาตลีเทพสารถี สัตว์นรกเหล่านี้นะทำบาปกรรมอะไรไว้ จึงถูกนายนิรยาบาลเชือดหั่นทำเป็นก้อนๆนอนอยู่เช่นนี้ มาตลีเทพสารถี จึงได้กราบทูลให้ทรงทราบว่า อดีตตอนเป็นมนุษย์ ได้ฆ่าวัวฆ่าควายแพะ แกะ สุกร ปลาเป็นต้น แล้วแล่เป็นชิ้นๆนำมาวางไว้ในร้านขายเนื้อ เพราะต้องการเลี้ยงชีพตัวเอง แต่เบียดเบียนสัตว์อื่นจนถึงแก่ชีวิต ตนเองจึงต้องมาทนทุกขเวทนาเช่นนี้ อุสุทานรกขุมที่10ถัดมามีชื่อว่า โปราณมิลหะนรก พระเจ้าเนมิราช ได้ทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรก กำลังกินมูดและคูดเป็นอาหารอันโอชะอยู่ ทรงสดับจากมาตลีเทพสารถี ที่ทูลตอบให้ทรงหายสงสัยว่า ข้าแต่พระจอมประชา ในอดีต สัตว์นรกนี้ก็เกิดเป็นมนุษย์ ได้ประทุษร้ายมิตร คือได้รับการต้อนรับ ได้นั่งได้นอนได้รับประทานอาหาร ในที่ที่มิตรสหายเขาจัดต้อนรับไว้อย่างดี แต่เมื่อโอกาสอำนวย ก็กลับขโมยเงินทองของมิตรสหายผู้แสนดีของตน จึงต้องมาเคี้ยวกินก้อนคูถ อย่างที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรอยู่นี้ ต่อมา เวชยันตรถก็มาหยุดอยู่ณโลหิตปุพพนรก อุสุทนรกขุมที่ 11 ที่สัตว์นรกเกิดในแม่น้ำใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเลือดและหนอง ทรงทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรก กำลังเอาเลือดและหนอง ทำเป็นก้อนๆ คลุกเคล้ากัน แล้วนำมาเคี้ยวกิน เมื่อเลือดและเนื้อตกไปถึงท้อง ลำไส้น้อยใหญ่ ก็จะกลายเป็นไฟพวยพุ่งออกจากทางทวารเบื้องต่ำทันที เพราะในอดีต เป็นมนุษย์ได้ทำกรรมหนัก คือทำร้ายมารดาบิดา พระสงฆ์ และผู้มีพระคุณ จึงต้องมาเสวยผลแห่งกรรมเช่นนี้ นรกอีกขุมถัดมานั้นเล่า เป็นอุสุทนรกขุมที่ 12 ที่ชื่อว่า โลหะพลิสนรก ก็ทรงเห็นนายนิรยาบาล เอาคีมเหล็ก ดึงลิ้นของสัตว์นรกออกมา หลังจากนั้นก็เอาเบ็ดเหล็กอันร้อนแรง ที่มีขนาดโตเท่ากับลำตาล เกี่ยวลิ้นสัตว์นรก พร้อมทั้งฉุดคร่าสัตว์นรกให้ล้มลง บนแผ่นดินโลหะร้อนๆแล้วก็จับสัตว์นรกให้นอนแผ่ แล้วก็เอาตะขอเหล็กใหญ่ร้อน สับที่ร่างของสัตว์นรก แล้วก็ถลกหนังสัตว์นรกออกมา นำมาขึงพืชไว้ ทำเหมือนสับหนังโคขึงไว้ฉะนั้น สัตว์นรกก็ดิ้นทุรนทุรายเหมือนปลาที่ถูกทุบ ดิ้นอยู่บนบก สุดจะทนทานต่อความทุกข์ร้อนที่รุมเร้าได้ ก็ร้องไห้ ปล่อยน้ำลายให้ไหลออกมา ทุกขเวทนาแสนสาหัสที่เขาได้รับนี้ เพราะอดีตชาติตอนเป็นมนุษย์ เป็นคนค้าขายที่โกงตาชั่ง ปกปิดกลโกงที่ตนทำไว้ ใช้คำพูดอ่อนหวาน หว่านล้อมให้คนอื่นมาซื้อของของตน เหมือนคนที่ใช้เหยื่อหุ้มเบ็ดไว้เพื่อล่อปลาให้มากินเบ็ด จึงต้องมาทนทุกข์รับกรรมที่ตนเองได้ทำไว้ นรกขุมที่13ต่อมานั้นชื่อว่า สังคาตะนรก ซึ่งมีลักษณะเป็นหลุมใหญ่ ที่เต็มไปด้วยถ่านเพลิงที่ลุกโชน ซึ่งมีไว้เพื่อต้อนรับสัตว์นรกที่เป็นผู้หญิง ซึ่งมีศีรษะขาด ร่างกายก็เป็นแผลไปทั้งตัว ทั้งเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดและหนอง มีแมลงวันรุมตอม แถมยังถูกนายนิรยาบาล ไล่แทงด้วยอาวุธต่างๆอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการพัก และไม่มีหมดแรง เพราะทุกแรงเสริมนั้นมาจากกรรมของสัตว์นรกหญิงเหล่านั้นเป็นกำลังหนุน จากนั้นนายนิรยาบาล ก็จับที่เท้าของสัตว์นรกหญิงเหล่านั้น แล้วยกขึ้นโยนลงไปในหลุมถ่านเพลิง ตัวสัตว์นรกเหล่านี้ก็จมอยู่แค่สะเอว ชั่วครู่ ก็มีภูเขาไฟกลิ้งมาเองจากทั้งสี่ทิศ ซึ่งภูเขาไฟจากทุกทิศ จะกลิ้งเข้าหาสัตว์นรก แล้วก็พร้อมกันบดร่างของสัตว์นรกจนละเอียดเป็นจุณไป พระเจ้าเนมิราช ทรงได้รับคำทูลตอบให้หายสงสัยว่า ข้าแต่จอมประชา ในอดีตชาติ สัตว์นรกหญิงเหล่านี้เป็นกุลธิดา แต่เป็นหญิงนักเลง ไม่กลัวบาปกรรม คบชู้กับชายอื่นไม่กลัวเกรงสามีของตน จึงต้องมาถูกภูเขาที่ลุกไหม้ กลิ้งมาบดร่างให้แหลกละเอียดอยู่เช่นนี้ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย การที่เราได้มาท่องนรกกับพระเจ้าเนมิราชในครั้งนี้ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆแม้ว่าในนรกแต่ละขุมที่ผ่านมา การลงโทษทัณฑ์จะสุดแสนหฤโหด แต่ก็มีประโยชน์ที่ได้ศึกษา อันดับแรก ก็จะทำให้เรารู้ว่าการทำบาปอย่างนี้อย่างนี้นะ มีขุมนรกคอยรอต้อนรับอยู่ อีกอย่างหนึ่ง เราจะได้นำไปบอกกล่าวห้ามปรามบุคคลที่เรารัก เมื่อยามที่เขาหลงผิดไปก่อบาปอกุศล ว่า อย่าได้หลงผิด คิดว่าบาปกรรมที่เราทำนั้น จะไม่ตามตอบสนอง เพราะมีคนที่คิดอย่างนี้ ต้องตกไปสู่นรกถูกทันทรมานมามากแล้ว ขอให้อดทนติดตามสักนิดหนึ่ง อีกเพียง3ขุมเท่านั้น เทวรถที่นำเที่ยวโดยมาตลีเทพสารถี ก็จะนำขึ้นไปเยี่ยมชมสวรรค์แล้ว ส่วนว่าในสวงสวรรค์นั้น จะสวยงามและมีความสุขสบายอย่างไร โปรดรอติดตามตอนต่อไป